พี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง มาเบิ่งหยังกินของเฮา มีหยังแหน่โพไซ ซี้นหลอดหยังนี่
โอ้ ซี้นหลอดหมู
ซี้นหลอดหมู ซี้นหลอดงัวเนาะ อย่าห้ามไปว่ากวางเองเด้อ มันผิด อ่อมกบ อ่อมกบ ลาบไก่ ป่นแซ่บๆ หน่อไม้ ข้าวเหนียว แล้วก็ซี้นหลอดกวางเอง ผักกะเดา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บบ่คุณพ่อว่า เอาหื้อบ่แซ่บบ่ ถามทีมงานก่อน คันกินแบบนี้แซ่บบ่ คิดว่า
แซ่บ บ่แซ่บก็ป่วยนะ
บ่แซ่บป่วยว่าซั่น โพไซว่าพี่น้อง พาเข้าป่า กินข้าวป่า พาเข้าก็ต้องป่าๆ แนวนี้พี่น้องผม มาพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกัน เฮ็ดเวียกมีเมีย มาด้วยใจดินี่ หรือสิเอาอยู่บ่ค่าจ้าง เอาอยู่บ่ค่าจ้าง ท่งท่า ท่งท่านาจังซี่ ท่งท่านาติดไปนวมให้ดอก บัดยามเกี่ยวบัดเที่ยวบ่ได้ผลแล้วมันสิบ่ได้ให้กันใช้ มันสิมาเฉียดมาได้ให้กันอีก
ระดับเสี่ย 100 ล้านมา
เสี่ย 100 ล้าน เสี่ยแม่งขาดจะว่าจักตัวแล้วกู นี่ละพี่น้อง นาก็ได้ หว่านบ่ท่วม หว่านปึ๊บ น้ำท่วมปั๊บ ได้มาแก้มาไข ได้มาอัดคันแทกับทีมงานเฮา มาพี่น้องผม มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแซ่บๆ กินอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาอยู่ไฮ่พี่น้อง นี่
ของหวาน บักสีดา
ของหวานบ้านเจ้าติ บ่แซ่บก็ป่วยแล้ววะ ใส่ร่องลาบไก่เจ๊น้อยซอยเดิมมาอีกแล้ว ตอนบักเอฟ บักพริกบ่มีบ่พ่อใส่ โอ้ เฮาบ่หาบักพริกมานำเนาะ ลูกโดด นัวยังพอดี แจ้งเข้าสมาชิกล่าสุด อันนี้เป็นทางนาของตาหาพาเพลินนะครับเนาะ เป็นทางนาของตาหาพาเพลิน ตาหาตุยเย่แล้ว ได้เสียชีวิตไปจากพวกเฮาแล้วนะครับเด้อ ขอแสดงความเสียใจกับคุณสันนั่น ถ้าสมัยตะกี้ตอนบ่าวมีได้ เพิ่นสิมีเทิงนาน้อยอยู่หั่น บาดเพิ่นม้างลูกชายเพิ่นคุณสันใจมาสร้างเฮือนให้ มาสร้างเฮือนให้ พอยังหาก็ได้อยู่นำเฮาไปปีหนึ่ง อยู่ปีหนึ่งก็สิ้นชีพตักสายไปก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
นี่ว่างเปล่า
ว่างเปล่าแล้วเนาะ ไม่มีผู้อยู่หรือบ่ว่างยังเลย
ลูกเต้าจังนั้นมันอยู่ อยู่ไส
อยู่กรุงเทพฯ แหละ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ โอ้ย ใบบักกวากกับป่น
เดือน 11 นะ
ว้าว เข้ากันใช่ปะ
มันลาบไก่นะ
แล้วก็เราก็ลาบไก่ แมงผมมือขาดอยู่แล้ว โอ้ย กูก็มาได้ น้ำมัน สิงนะหัวหน้า จับนะ ว้าว ว้าว นี่ครับ กินข้าวป่ามันแซ่บ มีถ้วยอยู่ดิ แต่ว่าเฮาบ่อยากเอามาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าลืมเด้อ เฮาอยาก แม่น เฮาอยากจัดให้มันเป็นแนวนี้พาเขา
คือกินข้าวป่า
มันจะไม่กินข้าวป่า
พี่น้องทางโพธิ์ไตขอลายเซ็นนี่เด้อ
น้องก่อน
มันมีติดเตีย
ผู้ใด อยู่โรงพยาบาล
บ่ บ้านบักผัวอีอ้อม โพธิ์แตก เราอยู่ไส งานอยู่ไสอยู่นี่ ใกล้ๆ ไฟนั่นหน่อย
เพื่อบ้านไหนอะ บ้านเจ้า
ร่ม เขาเบิ่ง เบิ่งอยู่
เอาอย่างนี้แล้ว แล้วปัจจุบัน
อยู่ ว่า เขาเมียบ้าน
เขาเมียบ้านนะ เคยถามหา
ถามหาว่าผู้ใด
อ่อมกบยังไง อ่อมกบ
แซ่บ
มันมีอิหยังที่โพใส่บ่แซ่บเนี่ยวะ มันมีอิหยังที่โพใส่กินแล้วบ่แซ่บเนี่ยพี่น้อง
น่าว่าแซ่บบ่
แล้วผมคน
เกลือ
ซุปบักเกียบ่มัก ยังน้องซุปบักเกีย
ซุปบักเกลือ ซุปบักเกลือ
ซุปบักเกีย แล้วแม่นผู้ใดกินซุปบักเกียกับเขา
นั่นแหละ
ที่มีก็เอา แม่ก็ฟังไว้เด้อ มาปลูกบักพริกไว้เจ้า บักพริกโหระพา บักพริกโหระพา ผักอีตู่ แล้วก็กะเพรา เพราะว่าหมู่ข่อยจะได้ใส่แน่นอน ปีนี้ได้ใส่แน่นอน หนูดับ บะหมี่การันตีเลยหนูดับ
ปานนั้นว่าหนูดับเพียงใดคือได้อัน จ่อให้หน้าเอาของ
อ๋อ
จ่อกันแค่เอาของ
ปีบังหันอ้อยให้
ว่า โอ้ย เลี้ยงมันใหญ่
เลี้ยงมันใหญ่กว่า ปีนี้เขายังได้กินหนูใหญ่นะ
มา
ได้นะครับบรรยากาศ ไป
อันนี้แก้วแล้วป่นนี่
จักจะมันป่นให้มันแจ่วบ่
มา
ป่น
คุยอย่างเดียวเลยวะ
คุยก่อน เอ้า อึ๊บ
เฮ้ย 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 ห่ามึงเลย ขี้ดินอยู่บ่มือ เกินว่าขาวเบิด
ลูกเบอร์ทางนี้เดี๋ยวมาเมาแล้ว
ฉายาบักนี่โป้เหลี่ยมตัวนี้ น้องใหม่กับป่นคือเด็ดแท้วะ
ว่า
เนาะ
ขอกูกันเนาะ
เขาก็ลองซองว่ะ
งานเลข 11 เลย ตอนนี้เว้าบ่ได้ เว้าบ่ออก เพราะว่าหิวข้าวแฮง
ข้าวเต็มปาก
คือจั่งอัน เนี่ยก็ เราเข้าปางความยากว่ามีมัน
เราเข้าปางความยากว่ามี กินได้นี่ ทำหากินได้ เราก็อยู่ใจจังอยากเรื่อยกิน พามามีความสุข บ่ได้พามามีความทุกข์
เรื่อยๆ หาพ่อเลย
พ่อเบิดมื้อบ่ เฮ้ย จังน้อยก็เอาอีก
บ่นะ
เขาย่อยเอาอีก กูบ่เสียผู้ใดดอกทีมงานนี่
อ้าว คันว่าความจริงอย่าเชื่อ คันตั๋วเชื่อแล้วฮักเจ้าอะ สมอง คันข่อยตั๋วแล้ว อู้ ครับ ครับ ครับ
เอาไป
คันความจริงน่ะ เออ
บ่มีเสีย
เจ้าจังซั่นนี่แหละ
โอ้ เจ๊น้อยคือได้การที่พอใจ ได้การอยู่ดิ ความสมควรได้ความสมบักนาวอิหยังเราได้อะ
แล้วว่ายังมักอันพวกเด็กน้อยอยู่เด้
ว้าว
แต่ว่าเราแพ้แบบว่า เอาดูเพิ่น
เอาเลย เราเบิ่งอยู่ดิ
ป่าเด้อ
เราเบิ่งอยู่เด้อ
เว้าน้องว่าม่วนเด้อป่าเด้อ
คันสิฟ้องก็ฟ้อง พวกใส่บ่เกี่ยวกับผมนะ หามันยุ่งกัน
กับผู้ชายอะเนาะ เพราะว่ามัน
บ่าวมีบอกว่าเจ๊น้อยอะ เฮ็ดหยังกินแซ่บ
เนี่ยก็แซ่บอยู่
ถ้าเป็นบ่าวมันพ่อใหญ่หนองหลงมักเราอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ เอาดี
ๆ โอ้ย
เอาดีๆ เอา ฮู้จักแล้วว่าตอนเป็นเราเป็นสาว
จักอยู่
แน่
ฮะ นี่เนาะ ได้ยินว่า ได้ยินว่า ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อยติ อะไรอันนี้ เว้านัวหัวม่วนกันซื่อเด้อ
ครับ เว้านัวหัวม่วนบ่ถือภาษา
เอ้า
อ๋อ ไปแต่งให้กินข้าวได้ยังติ นั่งกินได้ไป
นั่น นั่งกินเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เข้าท่าบ่จะว่าพ่อใหญ่สอ
ว่ามันเลือดแล้ว
เนี่ย ป่นถ้วยเดียวเลย เริ่มเสีย
แม่นแล้ว มันสิได้กินจังซี่บ่ไอ้ยัน
บ่ใช่อีหมอว่ะ
ข้อยบ่อยากให้ทีมงานอดเด้ มันเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ต้องกินนะ ก็ต้องให้กินดูให้มันดูดีแบบ
โอ้ย คือมันดีอยู่ดีฮะ
ว่าอยู่มันไปไส
น่ะ ดีอยู่ดีฮะกันยังมา
เก็บมาแล้ว
ได้บี
เดี๋ยวก็ไป
ได้มองหาซื้อบีเขาทรายเลย ได้บีเขาทรายมาแล้ว มื้ออื่น มื้ออื่นจุ
ฮะ
มื้ออื่นจุ ได้บีเขาทรายมาแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเอฟซีขอบีเขาทรายมาจัดให้
จะมอง
ก็มองก็อยู่ในใจนี่ล่ะ เบิ่งเงินก่อน เนี่ยมันบ่ยากเลย สิขี้ไปเอาใส่หุ้นก็ได้เนี่ย
ไปเฮียนให้น้องพอดีเลย อ๋อ แก้ว เออ คุยแก้วนะวะ
เดี๋ยวก็ไป
เออ น่ามามันแก้วเนาะ
แซ่บ เอ้า กูคุยกูละเกรงใจ ย้านหมู่บ่อิ่มบ่ได้เนาะ บัดมันคุยคำเข้าท้องหน่วยบักตูม พวกไปเยอะคนเฮาพี่น้อง
ประเภทไม่ ประเภทมีก็คือตัว ขาดได้ผิด
แม่น เอาเป็นว่าผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกไลค์ที่ติดตามมือเด้อ คือเก่าพี่น้อง ผมจะใจทีมงานอีสานบ้านกูเองเนาะพี่น้องเนาะ มาอัดคันแท ว่าน้ำหยดหนึ่งก็บ่มี มากับทีมงานของเฮา บ่สิเป็นว่าโพดไส้ คุณปสสนองของเฮา เอา เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ กินข้าวปลาแซ่บๆ สุดยอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันจะกันข้ามเขาภาษาทำหน่อยแล้ว
กินบัดเดี๋ยวดิ
เห็นปะ ข้ามเขาภาษาทำหน่อย เห็นปะ จำแจ๊บ
แปะ เป็นจั่งใด มันบ่ดีบ่